แบบจิ้มเอยจักจีเอยอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบเหมือนแฟนทั่วไปแกล้งกันแต่จิ้มไม่รู้ว่าแฟนทั่วไปเขาแกล้งกันหรือเปล่านะแต่ผมทำทิ่มไปอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้แรงขนาดที่แบบถึงเลยนะก็แบบพอเขาสะดุ้งแล้วก็ โอ้มีความสุขละ รู้สึกว่าโดนด่าแล้วสบายใจอะรู้สึกว่า complete ละเวลาโดนด่าโดนคนหงุดหงิดใจอะไรอย่างเงี้ยมีอีกเรื่องหนึ่งที่สาวๆต้องรู้เกี่ยวกับผมก็คือผมเป็นคนขี้แกล้งมากแกล้งเพื่อนเคยแบบจนช็อกไปเลยมันหลับอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปแบบ ตะโกนข้างๆหูแล้วมันหัวใจมันเต้นแรงแล้วมันต้องพาไปโรงพยาบาลเลยกับแฟนแกล้ง นิดหน่อยก็คือเราจะติดเกรงใจนิดนึงกลัวว่าเขาจะโกรธที่แกล้งประจำอ่ะก็จะแบบจิ้มเอยจักจีเอยอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบเหมือนแฟนทั่วไปแกล้งกันแต่จิ้มไม่รู้ว่าแฟนทั่วไปเขาแกล้งกันหรือเปล่านะแต่ผมทำทิ่มไปอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้แรงขนาดที่แบบถึงเลยนะก็แบบพอเขาสะดุ้งแล้วก็ โอ้มีความสุขละ รู้สึกว่าโดนด่าแล้วสบายใจอ่ะรู้สึกว่า complete ละเวลาโดนด่าโดนคนหงุดหงิดใจอะไรอย่างเงี้ยปั่นผมเป็นคนปั่นอยู่กับแฟนก็ปั่นแต่ก็ไม่ได้ปั่นเยอะส่วนใหญ่แซวก็แค่เอ้ยชุดนี้ดูอ้วนนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ เนาะผู้หญิงก็จะนิดนึงละเรื่องความอ้วนเรื่องความสวยความงามก็จะไม่ได้และพูดให้เขาหงุดหงิดอะพูดให้เขารู้สึกว่าอืมไอ้นี่มันต้องโดนด่าอะไรอย่างเงี้ยผมมาปากไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าจะปากไม่ดีเฉพาะตอนแซวนะจะแบบแซวยับเลยแซวแรงเลยสมมุติว่าวันนั้นเหมือนแฟนกินเยอะเราก็จะไม่มีการแบบพูดนะแต่ว่าเวลานั่งตรงข้ามกันอ่ะมันนั่งแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นชันใช่ปะแล้วเขาใส่เอวลอยนิดนึง คือด้วยความที่เขาผอมอยู่แล้วแต่อยู่ๆวันนั้นกินมันเยอะแล้วมันแบบมีพุงออกมา ผมจะไม่มีการพูดนะแต่ผมแอบถ่ายรูปเสร็จปุ๊บแล้วก็ส่งไปในไลน์เลย very good แทนที่เขาจะพิมพ์ไลน์ส่งกลับมาเปล่าเขาด่าผมเลยตรงหน้า ด่าทันทีแค่อยากจะแกล้งครับก็คือถ้าเลือกแล้วก็คือเขาจะผอมจะอ้วนจะอะไรอย่างเงี้ย ก็คือก็เลือกมาตั้งแต่แรกละไม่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 ติดคันปากคันปากแบบอยากแซวยิบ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 อยากจะพูดอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยฝากถึงสาวๆที่ยังเปิดไฟอยู่นะครับผม ถึงผมจะเป็นคนชอบแกล้งแต่ผมไม่เคยแกล้งรักนะครับโอ้เธอ หวานเจี๊ยบ
เอางี้พูดไอ้คำว่าหวานเจี๊ยบผู้หญิงฟังไงไม่รู้นะแต่ผู้ชายหวานเจี๊ยบ หวานแต่
เป็นคำ wording ในใน TikTok ที่แบบดัง ๆ อะไรอย่างเงี้ย
เอางี้
ผมอายว่ะนะตอนเนี้ย
ขี้แกล้ง
ใช่ครับ
ไอ้แกล้งแบบว่าถ่ายรูปพุงส่งไปในไลน์ไอ้แกล้งแย่แล้วเท่าไหร่แต่ ทิมมึงเกินไปจริงทิมขนาดไหน
ไม่เอาแค่แบบเขามี react ว่าอึ๊อย่างเงี้ยผม
อ๋อ
ผมก็แบบเฮ้ยสนุกเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเวลาไอ้อย่างเงี้ยเวลาผู้ชายแกล้งกัน
เด็กเรียนผู้ชาย
เออมันต้องทิ่มเข้าไปในรูเลย
แล้วมันมันจะลึกหน่อยของผู้ชายนะ
ใช่คือ
มันจะ ปึ๊บเข้าไป
คือทิ่มเข้าไปมิดนิ้วเลยอ่ะแล้วแบบ
มันเจ็บนะการตูดอ่ะ
เจ็บมาก คุณเล่าว่าเวลาแกล้งแฟนแฟนก็จะด่ามาตีอะไรเงี้ยซึ่งตรงนั้นอะ
เขาเขาแบบมีโกรธเคยมีโกรธสูงสุดยังไงไหม
ผู้หญิงใช่ไหมครับ
อืม
ผู้หญิงเขาก็จะรู้แหละว่าผมแกล้งจนเป็นจนเป็นนิสัยไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าจะโกรธเรื่องแกล้งอะโกรธเรื่องอย่างอื่นดีกว่าซึ่งซึ่งเรื่อง
อืม เขาไม่โกรธคุณเรื่องแกล้งเขารู้เป็นคนขี้แกล้ง
ไม่โกรธครับไม่โกรธไม่โกรธ
แต่อย่างน้อยคุณก็เสพติดไออาการที่เขาตีคุณเขาด่าคุณอะไรอย่างนี้
ใช่ชอบชอบชอบให้คนด่า
อ่า
มีความรู้สึกว่ามันสนุกเวลาคนด่าแล้วมัน
ชอบให้คนด่า
มันมีความสุขอะนะ
มา